รถติดนะคะ รถติด ถนนสายเอเชีย อยุธยานะคะ ติดยาวเลยนะคะเนี่ยติดขาออกกรุงเทพนะคะ ขาออกกรุงเทพ รถติดรถติด ไม่รู้อุบัติเหตุ หรือว่าอะไรนะคะเนี่ยกำลังจะไปทำงาน มาเจอรถติดสายเอเชีย มุ่งหน้า ตรงไปนครสวรรค์นะคะ ติดมากเลยค่ะเย็นวันนี้วันเสาร์ ที่หนึ่ง เสาร์ที่หนึ่ง รถติดมากเลยค่ะ อันนี้เส้น คู่ขนานสายเอเชียนะคะ ดูเส้นสายเอเชียนะคะติดยาว ยาวเลยค่ะ เส้นนี้เส้นสายเอเชีย เราจะไปทำงานนะคะเนี่ย อันนี้ขึ้นสะพานแล้วค่ะขึ้นสะพานยูเทิร์นนะยูเทิร์นจากเส้นกรุงเทพ นะคะ ติดยาวมากเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าติดมาจากกรุงเทพหรือเปล่านี่อยุธยานะคะนี่อยุธยา อยุธยา ติด มาก ตอนนี้ก็กำลังยูเทิร์นนะคะกำลังยูเทิร์นทำเทิร์นนะ ยูเทิร์นกลับไปจากเส้นกรุงเทพ เห็นนะคะรถติดรถติด เนี่ยติดยาวมาก ยาวมากเลยค่ะ โอ้ ไม่รู้ติดถึงไหนนะคะติดจากจุดสนิทเลยค่ะ จากติดสนิทเลยจุดสนิทเลย ขาเข้ากรุงเทพเข้าได้นะคะเข้าได้ ขาออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าตรงไป นครสวรรค์ ติด เว้นข้างนี้ไม่ได้เลยค่ะต้องคนติดแดงอะไรข้างหน้า ตอนนี้ หน้าไป ตอนนี้ก็ ขับ มา มอเตอร์ไซค์นะคะมาทำงานนะคะ อยู่ ที่แดง อยุธยานะคะ อยุธยานี่ก็จะถึงโรงงานแล้วนะคะ งานนะคะด้านซ้ายนะคะ นี่ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ